ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
เรื่องนี้เล่นเป็นเออเล่นเป็นเลขาพี่เขตค่ะ ก็เหมือนกับว่าเออคอยแบบว่ากันกันซีนนางเอกอะไรเงี้ยไม่ค่อยไม่ให้เข้ามายุ่งกับพี่เขตเพราะว่าเราชอบชอบพี่เขต
แอบร้ายนิด
โอ้ยไม่แอบร้ายเลยค่ะร้ายจริงจังร้ายร้ายกันตรงๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะไม่ชอบคนที่แบบว่าเข้ามายุ่งกับพี่เขตแล้วก็จะเออเป็นเป็นเลขาที่ไม่ค่อยทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันๆเอาแต่เมาส์แล้วก็แบบดูทำทำนู่นทำนี่แต่งตัวไปวันๆทะเลาะกับคนอื่นเมาส์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
character เซ็กซี่ไหมคะ
เซ็กซี่ไหมก็อาจจะต้องมีแบบว่าไปแบบอิอะกับพี่เขตบ้างอะไรบ้าง
ๆงั้นว่าต้องเย้ายวน
ใช่ค่ะ แต่ว่าสบายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเคยร่วมงานกับพี่เขตอยู่แล้ว ตั้งแต่ละครเรื่องแรกอ่ะแปดปีมาแล้ว กลับมาเรื่อง <laughs> กลับมาเจอกันอีก
เป็นไงบ้าง
ใช่ ก็ตอนแรกแอบตกใจนิดนึงเพราะว่าแบบเฮ้ยเจอกับพี่เขตอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่คือพี่เขตหน้าเท่าเดิมเลยค่ะ มีแต่หนูเนี่ยที่เปลี่ยนไป
อ่ะถามถึงเรื่องส่วนตัวบ้างตอนนี้เป็นไง
ที่ผ่านมาไปไหนมา
สงกรานต์ที่ผ่านมากลับไปสุพรรณมา ไปสุพรรณไปหายายค่ะไปรดน้ำไปคนเดียวสิไปกับพ่อกับแม่ไปกับพี่สาว แล้วก็กลับมาเล่นน้ำที่นี่แหละค่ะ
กลับมาเล่นน้ำที่กับเป้
เล่นกับเพื่อน เล่นกับเพื่อนไป อาร์ ซี เอ
แล้วหนุ่มคนนั้นไปไหน
เขาก็ทำงานไปทำงานก็ไปเล่นก็แอบแวะไปดูบ้าง
อ่ะยืนยันสถานะตอนนี้ว่าเรากับเขา
เป็นเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนกันยังไม่ได้มีอะไรพิเศษก็ยังเท่าเท่ากับคนอื่น
ศึกษาดูใจไหม
เออก็เอาเป็นว่าแค่คุยเฉยๆแล้วกันค่ะ แค่คุยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าคนอื่นที่ที่คุย
เราคุยแบบนี้มานานกี่เดือนแล้วคุยกับเขา
ไม่ได้นับ <laughs> ไม่ได้นับเหมือนกันก็น่าจะสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
อ่าแสดงว่าเราไม่ได้คุยกับเป้คนเดียวแล้วเรามีคุยกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า
ก็ก็โสด <laughs> ก็มีก็มีสิทธิ์คุยกับคนอื่นถูกไหม
ตอบแบบนี้เออใช่
มันจะน้อยใจเรื่องอะไรล่ะเพราะว่าเราก็ชัดเจนกันอยู่แล้วว่าสถานะเราคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่ได้มีมานั่งแบบว่างองแงกันอยู่แล้วอ่ะอืม
มีโอกาสพัฒนาไป
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาต่อไปดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีความสุขดีกับสถานะที่เป็นแบบนี้ แล้วก็แค่แค่มีอะไรปรึกษากันคุยกันได้ดูแลกันได้แค่นี้ก็โอเค
แสดงว่ากับคนนี้ happy ดีนะตอนนี้
happy ทุกคนแหละเป็นคนช่วงนี้ชีวิตมีความสุขชีวิตมีความสุข
มีโอกาสได้เจอกันบ่อย
แบบปากแข็ง อะไรอย่างงี้ไหมคะไม่ยอมรับอะไรอย่างงี้
ไม่ ไม่ปากแข็งหรอกก็ปกติถ้าเกิดหมิวมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยหมิวบอกพี่ๆอยู่แล้วบอกนักข่าวอยู่แล้วไม่เคยปิดอะค่ะแต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้ตกลงที่จะแบบคบกันหรือว่าคุยกันจริงจังจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ดูเหมือนระยะเวลาที่เรารู้จักกับเป้ก็นานพอตัวแล้ว อะไรที่ทำให้เรายังแบบไม่มั่นใจยังไม่ตอบตกลงสักท
ยังไม่ตัดสินใจสักทีอะไรอีย่างนี้
ต่างคนต่างห่วงชีวิตโสดไงอืม
คือคือเขาก็ห่วงเราก็ห่วงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่มันก็ มันก็มันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องแบบว่าต้องมาใช้คำอะไรที่มันเจาะจงหรือว่าระบุชัดเจนอะไรเงี้ยแค่เราแค่เราแบบว่ารู้สึกดีกับใครก็คุยแค่นั้นเองค่ะมันก็ไม่ไม่ไม่แปลกที่จะแบบ
กัด
โอเคไม่รู้ว่าคนภายนอกมองไงแต่ว่าเราก็คุยกันชัดเจนว่าเราอยู่ในสถานะอะไร
ก็เรียกว่าเราเองก็เปิดโอกาสให้เป้คุยกับคนอื่นด้วย
ก็เราไม่ได้ปิดอยู่แล้ว
อ่า
<laughs> เราไม่ได้แบบว่าต้องไปนั่งห่วงหรือว่านั่งแบบว่า
เออ
ห้ามอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
อ่า
สถานะยังไม่ใช่แฟนแล้วเรื่องของการกระทำล่ะคะ
เออ
เรื่องของการกระทำ
เออเออ
ก็มีไปบ้างกินข้าวดูหนังอะไรทั่วไปค่ะก็
อืมความ
บ่อยป่ะฮะบ่อยป่ะฮะ
บ่อยไหมเออ
ก็ถ้ามีเวลาค่ะถ้ามีเวลาก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาไม่ได้ทำงานหรือว่าถ้าหมิวว่างมีเวลาเจอกันก็ก็ก็เจอกันบ้างส่วนมากเพราะชอบดูหนังเหมือนกันแล้วก็กินกินข้าวคล้ายๆกันอะไรเงี้ยคือไปนั่งกินข้างทางได้ไม่ต้องร้านหรูอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืม ก็เรียกว่าไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกัน
ก็ใช่ค่ะก็ มันก็คุยกันรู้เรื่องอะค่ะ
บ่อยที่สุดกับคนอื่นไหม
อ่า
บ่อยที่สุดกับคนอื่นไหมจะพูดอย่างนี้ก็คนอื่นก็รู้หมดนะสิ
เออ
<laughs> ทำไมกันซีนน้องอย่างนี้
มาก
อ่าอ่
ล่ะ
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนไหมคะ
า
เออยังเป็นเพื่อนอยู่ดีกว่ายังเป็นเพื่อนอยู่
อ่า
แล้วมิวเขาเป็น
เป็นเพื่อนแต่ว่าสนิท
เป็นสเปคไหมคะ
สเปคไหมเหรอคะ
เออ
เริ่มแก่แล้วสเปคมันก็เริ่มลดลงอะเนาะเออจริงๆไม่จริงๆปกติเป็นคนชอบผู้ชายตี๋ขาวเพราะฉะนั้นแล้วก็ก็ไม่ได้ใช่สเปคแหละค่ะแต่ว่าพอคุยแล้วเขาก็เขาโอเคเขาแบบดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เลยประทับใจในเรื่องอื่นๆมากกว่าที่ไม่ใช่เรื่องของแบบหน้าตา
อ่า อ่า อืมอืม อืมอ่าเซ็กซี่เซ็กซี่บ้าง
อืม โอเคโอเคนะ
แท็กซี่บ้าง
อืมหลังจาก
ช่วงนี้ก็ยังไม่มีค่ะก็เดี๋ยวอาจจะรอฟิตหุ่นให้มันดีกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ที่ผ่านมา อ่าอ่า feedback ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็ยังมีคนพูดถึงอยู่บ้างค่ะไม่ว่าจะแบบถ่ายหนังสือหรือว่าที่ไปล้างรถอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็
เออ เออ
คือเขาก็จะแบบ
ก็ยัง
จับตามองเวลาออกงานอาจจะมีแบบชุดอาจจะเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ ว่า เซ็กซี่ไหมเออ แบบนี้ถ้าเราต้องเซ็กซี่อีกเราต้องมีจะเออคุยกับเป้ไหมว่าเอ้ยจะถ่ายรูปแบบนี้อะไรยังไง
เออ มี limit ไหม
เออไม่ไม่ได้เชิงไปขอหรืออะไรอย่างงี้ค่ะแค่แค่บอกเฉยๆว่าเออเนี่ยเดี๋ยว
เออ ว่า
ว่าจะรับงานนี้มันโอเคไหมหรือว่าแบบถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงเขาก็จะช่วยดูแบบ
อืม อืมอืม
feedback ให้ว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาโอเคไหมคะที่ถ่ายมา
ก็ไม่ไม่มีสิทธิ์ว่าอะไรอยู่แล้วโอ้ยไม่มีสิทธิ์ว่าอะไรอยู่แล้วก็ก็บอกว่าโอเคมัน
เออ
มันก็ดูดีอืม
อ่า อ่าโอเคนะจ้า
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว